ลิซ่าค่ะกับการแสดงสดนะคะโชว์เพลงละลิสาค่ะบนเวทีเป็นครั้งแรกนะคะในรายการ The Tonight Show ของทาง Jimmy Fallon ค่ะก็มีออกมาเผยแพร่ให้เราได้ดูกันแล้วนะคะลิซ่าค่ะเธอมาในลุคของสาวสุดมั่นค่ะมีการมัดผมหางม้ายกสูงแบบนี้นะคะซึ่งเข้ากับชุดกางเกงขายาวสีขาวแล้วก็เสื้อสวยๆของเธอค่ะที่ดูระยิบระยับจับตาค่ะโดยเธอนะคะได้โชว์การแสดงด้วยความมั่นใจค่ะไปพร้อมๆกันกับทางทีมแดนเซอร์ของทาง YG นะคะที่พวกเรานั้นก็คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีค่ะอย่างแฝดควอนคู่นี้นะคะที่เป็นที่อิจฉาของบลิงมาโดยตลอดค่ะเพราะว่าได้ใกล้ชิดแล้วก็ได้เต้นกับน้องลิซ่าเสมอมาเลยนะคะแล้วก็การโชว์ของเธอค่ะก็ทำออกมาได้ดีมากๆค่ะทั้งสวยงามดูมั่นใจนะคะแล้วก็ดูเข้มแข็งมากๆค่ะเรียกว่าเรื่องเต้นค่ะไว้ใจลิซ่าได้เลยนะคะซึ่งถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้ดูคลิปแบบเต็มๆนะคะเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ค่ะในขณะที่สถิตินะคะ 24 ชั่วโมงแรกค่ะหลังจากที่ปล่อย MV Solo ออกมานะคะผลก็ออกมาแล้วนะคะว่าเธอค่ะได้สร้างสถิติใหม่ๆนะคะที่น่าภาคภูมิใจค่ะกับ 24 ชั่วโมงแรกนะคะเธอทำไปได้นะคะ 70 ล้าน5แสนกว่าวิวค่ะทำให้เธอนะคะได้ทุบทำลายสถิติเดิมนะคะของ Taylor Swift นะคะในเพลงที่ชื่อว่ามีค่ะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยในตอนนี้นะคะเธอกลายเป็นนักร้องค่ะที่ออกโซโล่แล้วนะคะก็มียอดวิว 24 ชั่วโมงแรกค่ะมากที่สุดค่ะทั้งแบบที่นับแบบทั่วโลกนะคะแล้วก็แบบที่นับแบบผู้หญิงค่ะรวมไปถึงนะคะแบบที่นับเฉพาะในวงการ K-pop นี่ก็ด้วยค่ะก็เอาเป็นว่าเข้าใจง่ายๆนะคะว่าเธอค่ะมียอดวิว 24 ชั่วโมงแรกนะคะมากที่สุดค่ะในบรรดาศิลปินนะคะที่เคยทำมากันเลยทีเดียวค่ะเก่งมากๆแล้วก็ปังมากๆจริงๆค่ะรวมไปถึงอัลบั้มของเธอครั้งนี้นะคะก็ยังมียอด Pre-order ค่ะสูงที่สุดค่ะในประวัติศาสตร์ของ K-pop หญิงในเกาหลีอีกด้วยนะคะก็ปรบมือรัวๆค่ะให้กับความปังของเธอนะคะพร้อมกันกับนะคะอันนี้ก็เป็นโชว์นะคะครั้งแรกค่ะของเธอค่ะในรายการ The Tonight Show นะคะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า